ตัวนี้เป็นต้ม กะทิ ต้มกะทิ โอเค
เดี๋ยวจ่ายพร้อมกันแบงค์
อ่ะนี้ ปักษ์ใต้ร้อยหม้อพี่น้อยร้อยหม้อ นครศรี ลูกค้าเข้ามาเต็มเลย เออกะเพราสีผักด้วยจ้ะผักด้วย เมนูหลักสายบัว ผัก โอ้เยอะแยะ นี่ผัดเป็ดผัดเครื่องใน เครื่องใน อันนี้ผัดไข่เนาะกับผัก อันนี้เป็น นี่ หมูหวาน
อ่าเจ้านี้ก่อน
เอาผักด้วยนะไอไอแครอทแครอท อะไรนะ ผัดไอหมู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 ใส่ ผัดหมูอันนี้ผัด บวบ ผัดผักกาด ผัดผักกาดอันนี้ผัด เส้น ลูกค้ายืนเรียงกันเป็นแถวเลยนะ ป้าน้อยร้อยหม้อเออรถจอดเต็มเลย ป้าเมื่อกี้ซี่โครงแล้วเนาะ
เร็ว
ใส่แล้วใส่แล้ว
สามยางแล้วก็
นี่ โอเค
ข้าว
โอเคอ่ะเดี๋ยวคิดตังค์ นี่ อันนี้ ผัดอะไรเนาะผัด อะไรนะเขาเรียก นี่ไข่ ตัวนี้ซี่โครงหมู
น้องก็กินได้เลย
ตัวนี้เป็นต้ม กะทิ ต้มกะทิ ไข่เค็ม ไข่เค็ม อ่ะ นี่เป็นต้มกะทิเหมือนกันต้มคล้ายๆก็ต้มกะทิเต้าเจี้ยว
เอามันรสอย่างเดียว
เออ
ครับ
อ่ะป้าน้อยกำลังถ่ายคลิปอยู่ โอ้กับข้าวเยอะแยะเลย
อะไรนะ นะ
นี่แกงหมูใส่ เอ่อไม่ใช่ไอ้นั่นนะไม่ใช่สตออะไรลูกเหลียง นี่แกงเนื้อ แกงเนื้อเอ่อ
น้องไก่ดาว
แกงเนื้อ อะไรนะแกงเนื้อหน่อไม้
ดาวใช่ไหมเมื่อกี้
แกงหมูหน่อไม้ ปลาทูต้มหวานปลาทูต้มหวาน โอเค
เดี๋ยวจ่ายพร้อมกันแบงค์
อ่ะนี้ ไก่ ไก่ใส่เอ่อกล้วยอ่ะเนาะ นี่เป็นปลา แดดเดียวทอดกุนเชียงเอออ่ะไอไลท์ตัวนี้เป็น
ใส่ถ้วยเลย
ปลาทูชูชี เทโพโอ้เยอะแยะเทโพ นี่ปลาดุกปลาดุกยี่หร่า เชิญครับเชิญครับลุงเท่งลุงเท่ง มาแล้วลุงเท่งมาเอง เออนี่ก็เป็นไตปลาผัก ไตปลาเข้มข้น ปลาโลปลาโลไข่ปลาโล
น้องก็รู้ราดข้าว
ลูกค้าเต็มเลยโลนี่แกงส้ม โฆษณาร้านป้าน้อยน่ะ แกงส้มโอเค ตัวนี้ ปลาทู ต้มปลาทู ไก่ปลาขมิ้น ไก่ขมิ้น ต้มไก่ขมิ้นโอเคลูกค้ามาเยอะๆเรา เราเอ่อ ได้ผักแล้วเรากลับแล้วครับ ป้าน้อยร้อยหม้อโอเค อ่ะ โอ้ยนี่กำลังหั่นกันสดๆเลยอ้าวหั่นกันสดๆเลย อันนี้เป็นกุนเชียงกุนเชียงโอเค
อร่อยไม่ใช่ยี่ห้อ
โอเค ลาร้านลาคลิปร้านป้าน้อยเว้ยโฆษณาร้านป้าน้อย